ฮัลโหลอันฟ้า อันฟ้าสวัสดีอีทียัง อันฟ้าไล่ฟังสิ ตอนนี้หนูเสียโฉมเพราะอะไร นี่หนูเสียโฉมตรงนี้ เล็บหนูว่ายาวเร็วมากนะ เล็บมันยาวเร็วปะปีว่าตัดให้ทุกอาทิตย์นะ คือนะ เมื่อวานนะ อยู่ๆอ่ะ พี่ตกใจเลยอ่ะ หนูนอนอยู่หนูร้องกรี๊ดขึ้นมา เออ ร้องกรี๊ดขึ้นมาเลย ใช่ใช่ กรี๊ดเพราะอะไรรู้ป่ะ เฮ้ย หืม หนูกรี๊ดเพราะอะไรรู้ไหม หนูอะเอาเล็บไปจิกตรงเนี้ย โดนตรงเนี้ย เลือดมันออกเว้ย เลือดออกมาเลยอะแบบพี่ตกใจเว้ยอยู่ๆไม่น้อง อันฟ้าร้องกรี๊ดขึ้นมา เออ อ้าว หนูทำตาเหล่ทำไมอะ ฮะ อยู่ทำตาเหล่ทำไม ไม่เอา อะ ทำตาเหล่ทำไม ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่นะ เออ นี่แล้ววันนี้ปะปีหวีผมทรงใหม่อย่างนี้ นะ โอเคไหม ดูแบบไม่ไม่ค่อยเกรียนเลยนะ เออ ใช่ใช่ใช่ มันยังไงนะ อืมเนี่ยเจ็บไหมเจ็บไหม อันนี้เจ็บไหม ไม่เจ็บเนาะหนูลองคิดนึงแล้วหนูก็หยุดอะ แต่เลือดนี่โอ้โหออกมาชัดมากเลย นะแต่ปะปีก็ตัดให้หนูใหม่แล้วนี่ ฝนตะไบเรียบร้อย นะ เออ แล้วก็ อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆป้าๆลุงๆน้าๆอาๆฟังหน่อยสิ เป็นอะไรช่วงนี้ไม่ค่อยยอมกินนมแล้วอะ หืม เอาแต่แบบจะเที่ยวให้พาเที่ยวให้เล่นอย่างเดียว เพราะว่าหนูโตเป็นผู้ใหญ่เหรอ หรือยังไง หืม ไหนเล่าให้ฟังสิ ตั้งแต่เริ่มพูดอ้อแอ้อแอ คอเริ่มแข็งตังเนี่ย นมเริ่มไม่ค่อยกินนะ นะเมื่อเช้าก็ชงให้แล้วก็ กินไปแค่ ครึ่งเดียวเองมั้ง อ๋ออ๋อ อาจจะฟ้องอะไรจะฟ้องอะไร จะบอกอะไร หืม หิวแล้วใช่ไหม ฮะ หิวไหม จะได้ไปกินนมกัน นะที่ชงเอาไว้ยังกินไม่หมดเลย เมื่อกี้ให้กินก็ไม่กิน อาบน้ำเสร็จก็ต้องกินปกติ หืม เกิดอะไรขึ้นไหม มีอะไรจะเล่าไหม ร้องไห้ไหมอะเบะแล้ว หรือว่าเอาว่าไปกินนมไหม ไปกินนมไหม ฮะ กินนมไหมตึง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  ฮะ ฮะกอริลล่ากอริลล่าร้อง อย่าร้องไห้ อ้าว ร้องจังอีกอยากเห็นร้องแล้วเออ ยัง อาจจะเอานมใช่ไหม เอานมใช่ไหม ใช่ไหมหิวนมแล้วใช่ไหม ใช่เปล่า หนูหิวนมใช่ไหม อูเมะไหม อากี้ไหม อากี้อะ อะไรนะ อะไรนะ อากี้เปล่า อ่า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  หิวนมชัดเจน หิวนะ ไปกินนมนะ ไปกินจริงนะ ไปกินนมกัน ไปกินนมกัน อ่าเอาเร็วอ่าหนูไปกินนมก่อนนะคะ ถ้าหนูไม่ได้กินนมเลยอ่าแค่นี้นะ สวัสดี